สวัสดีครับผมอาจารย์พัฒน์นะครับนักรบสายป่านนะครับ วันนี้นะครับก็มีโอกาสนะครับ จะมารีวิว การล้างสีพลาสติซอลนะครับบนแปรงปาดบนบล็อกสกรีน นะครับ วันนี้ก็จะมาเปิดเผยสูตรนะครับ ผมทดลองมาเยอะนะครับไม่ว่าจะใช้ สไลด์ใช้ แอคแท็ก ใช้เบาใช้อะไรที่เป็นชนิดน้ำชนิดอะไรมาล้างนะครับมันออกนะครับมันออกเหมือนกันนะครับแต่เพียงแต่ว่าบางทีมันก็ติด ตามเขาเรียกอะไรสกอตไบรท์นะครับติดตามสกอตไบรท์นะครับ วันนี้ผมก็เลยมีโอกาสนะครับ ได้ไปซ่อมรถนะครับ ได้ไปซ่อมรถเรื่องของเรื่องคือได้สูตรนี้มาจากการซ่อมรถนะครับ ก็ไปเจอช่างนะครับ ไปเจอช่างเขาใช้น้ำยาชนิดหนึ่งนะครับ อันนี้เล่าที่มาที่ไปของสูตรก่อนนะครับไปเจอช่างเขาใช้น้ำยาชนิดหนึ่ง เขาล้างพวก เครื่องยนต์นะครับที่เป็นจระบีที่เป็นน้ำมันเครื่องที่ติดบนคราบสกปรกนะครับผมก็เลยนึกขึ้นได้ว่า เอ๊ะ ในเมื่อสีพลาสติซอลเนี่ยมันก็เป็นน้ำมัน มันก็เป็นสีที่เป็นเชื้อน้ำมันคล้ายๆจระบี ที่ใส่พวกรถยนต์พวกอะไรนะฮะ เผื่อน้ำยาชนิดนี้มันใช้ได้ผมก็เลยไปลองหาซื้อดู นะครับแล้วก็ เอามาทดสอบก็ถือว่าได้ในระดับหนึ่ง ถือว่าได้ระดับ 90% เลยนะฮะ 90% นะครับล้างแปรงปาดล้างอะไร หรือถ้าใครเวลาล้างบล็อก นะครับหมายถึงว่าเวลาคุณแช่ด้วยไฮเตอร์นะ ล้างบล็อกด้วยไฮเตอร์นะครับปกติคุณล้างด้วยไฮเตอร์อย่างเดียวปุ๊บเวลาคุณฉีดปุ๊บสีมันจะไม่เป็นก้อน มันจะหลุดเถอะตามขอบตามอะไรอยู่เนี่ยเผื่อมีบนขอบไม้ขอบอะไรถ้าคุณไม่เช็ดก่อนนะครับ มันจะฉีดเลอะตามผ้าตามอะไรหรือคุณจะฉีดล้างกาวอัดออกไปปุ๊บมันก็จะมีคราบสี แต่ถ้าคุณใช้น้ำยานี้นะครับผสมนะครับใช้น้ำยานี้ผสม น้ำยา นะครับน้ำยาชนิดนี้ผสมนะครับ ผสมเข้าไปไฮเตอร์ แล้วคุณล้าง ไฮเตอร์ก็กัดกาวอัด ส่วนน้ำยาชนิดนี้ ก็จะกัดสี หมายถึงว่าสีหลุด ผ้าคุณเนี่ยแทบไม่มีคราบผีหลอกนะครับอันนี้ผมจะไม่สาธิตให้ดูนะครับแต่ผมลองผมอยากให้คุณไปลองด้วยตัวเองด้วยนะครับว่ามันเป็นยังไง แล้วก็มาเล่าให้ผมฟัง นะครับส่วนวันนี้ผมจะมารีวิวดูว่า ล้างด้วย เนี่ยมันเป็นยังไง นะครับมันเป็นยังไงล้างด้วย ล้างสีคราบสีออกเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ บางทีก็มีผู้ น้ำยาแพงๆที่นำเข้านะครับมันก็ ผมว่านี่ก็ 90% แล้วนะครับเนี่ย ด้วยความบังเอิญไปซ่อมรถนะครับด้วยความบังเอิญไปซ่อมรถนะครับ ไม่พูดเยอะนะครับก็ลองดูอันนี้ผมมาแค่อธิบายที่มาที่ไปนะครับ ว่าเป็นยังไง ถ้าเวลาล้างบล็อกเนี่ยถ้าคุณผสมใช้น้ำยาที่นี้ผสมกับไฮเตอร์ทาทั่วทิ้งไว้แล้วก็ฉีดด้วยปืนแรงดันสีนี้ก็จะละลายไปกับน้ำเลย แล้วคราบไฮเตอร์เนี่ยก็จะกัดกาวอัดหลุดออกหมดหมายถึงว่าเวลาเราจะรั่วลายทิ้งนะครับ ผ้าเนี่ยจะไม่เลอะสีเลอะพวกนี้เลย นะครับผมลองแล้วนะครับทีนี้ วันนี้ก็จะมาแค่รีวิว ตัวนี้ก็แล้วกันนะครับล้างนะครับ เดี๋ยวตอนท้ายผมค่อยจะบอกนะครับว่าน้ำยาชนิดนี้ชื่อน้ำยาอะไร นะครับเดี๋ยวผมค่อยบอกนะครับ ว่าน้ำยาชนิดนี้ชื่ออะไรแล้วหาซื้อได้ที่ไหน นะครับ ผมก็ฉีดนะครับ ฉีดเข้าไป ครับ เข้าไป กลิ่นมีนิดนึงนะครับไม่แรงนะครับไม่แรงไม่กัดมือนะครับเนี่ย ไม่กัดมือนะครับหรือถ้าใครอยากให้มันมีฟองก็ผสม ผมแนะนำเป็นแอคแท็กชนิดสีเขียวอะฮะ ซองสีเขียวผสมเข้าไปแล้วเขย่าเขย่าให้มีฟองนิดหนึ่งนะครับ ไป นะครับแช่ไว้ประมาณสัก30 วิ ดูนะครับผมล้างแปรง ปกติสีพลาสติซอที่โดนน้ำนี่เลอะหมดเนี่ยเลอะ <laughs> ตรงอีสานนิดนึงนะครับเลอะหมดเลยนะครับเนี่ยเลอะหมดนะ ให้ดู นะครับ นี่ก็ฟองน้ำนะฮะ ถูออกเลยเห็นไหมครับ เนี่ย ละลายไปกับน้ำเลยนะครับละลายไปกับน้ำเลย นะ ฮะ ห่างตรงนี้หน่อยแล้วกัน นี่ครับ ถึงสีมันจะติดบนฟองน้ำนะครับถึงมันจะติดบนฟองแต่มันไม่เหนียวมือ ไม่เหนียวมือนะครับไม่เหมือนที่เราใช้พวกสไลด์พวก แอคแท็กหรือเป็ดอะไรมาล้างนะครับไม่เหนียวมือเหมือนมันละลายแต่มันก็ต้องมีติดบ้างนะครับมันก็ต้องมีติดบ้าง นะครับ นะ ล้างเห็นไหมครับ ก็ประหยัดเรื่องของการสลับสีนะครับสลับสี บางทีคนไม่มีผ้านะครับผ้าบางทีเราใช้น้ำมันซักแห้ง ใช้น้ำมันสนเช็ดเนี่ยก็ เปลืองผ้านะครับเห็นไหม แปรงปาดเรานะครับสะอาดสะอาดเหมือนเดิม นะครับอันนี้ก็นะละลายไปกับน้ำเลยเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ สีนี้ละลายไปกับน้ำเลย นะครับ ถ้าผมจะล้างฟองน้ำผมก็เห็นไหม สีละลายไปกับน้ำเลยนะครับ เห็นไหม ฟองน้ำนะครับ นี่ผมจะล้าง นะ เมื่อกี้น้ำยา โทษทีนะครับน้ำยาครับเมื่อกี้น้ำโดนน้ำยานะครับ ฉีดนะครับ ควรจะเก็บสีเก็บอะไรนะครับบางทีน้ำยามันซึมเข้าไป นะครับ สีนี่ละลายไปกับน้ำเลยขอบ
Tàu thang nghe cũng quanh
นะฮะ ล้างลายนะครับเพื่อตอบโจทย์กับหลายคนนะครับ บางคนเวลาสกรีนเสร็จอยากล้างบล็อกเก็บไว้นะครับ ไม่อยากให้มันเลอะก็นี่แหละฮะ ตอบโจทย์เลยนะ ในระดับ 90% เลยครับ ครับ ล้าง นะฮะสีนี่ละลายไปกับน้ำเลยเห็นไหมครับ นะครับล้างคราบสี นะครับ อันนี้เป็นบล็อกเก่าที่ผมทิ้งไว้ประมาณสัก หลายเดือนแล้วนะครับเห็นไหมเห็นคราบสีไหมครับ ละลายไปกับน้ำกรองน้ำกลับมาเหมือนเดิม นะฮะไม่ติดฟองน้ำ นะครับ บล็อกนี้ทิ้งไว้เกือบปีแล้วนะครับเอามาลองล้างมันก็พอมีคราบบ้าง เนี่ยมีคราบสีที่ติด เป็นไปไม่ได้นะครับที่ คุณเอามาล้างแล้วคุณจะได้ใหม่กิ๊กเลย นะครับมันคงไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ แต่นี่คือเป็นสูตรนะครับสูตรใหม่เลย ค้นพบโดยการเอารถไปซ่อมนะครับ เนี่ยอยากให้สะอาดหน่อยก็ หาฟองน้ำที่มันหนาๆกว่านี้กับหัวผมก็ได้นะครับ คุณจะได้ขัดออก นี่ครับ นะครับ ล้างออกเลย สีนี่ละลายไปกับน้ำเลยเห็นไหมครับ สีนี่ละลายไปเลยไม่เป็นก้อนเลยนะครับเนี่ย ละลายไปกับน้ำเลย ไม่กัดมือนะครับกินไม่ฉุน ไม่กัดมือติดตัวนี้ ในบล็อกประมาณนี้นะครับเห็นไหมฮะลาย ข้างในมันก็จะมีคราบเป็นเรื่องธรรมดาครับแม้แต่สียางเวลาเราล้างน้ำก็ยังเป็นคราบนะครับ โอเค นะฮะ ก็ไปลองกันดูนะครับเดี๋ยวผมจะบอกนะครับว่า ใช้อะไรนะครับ หรือบางคนนะครับ อย่างที่ผมบอกอยากจะล้างนะครับเห็นไหมฮะ จะล้าง เรียกอะไรล้าง ลายทิ้งนะครับ บางคนอยู่ๆไม่อยากล้างหมายถึงว่าสีนี่ยังเต็มบล็อกนะครับเต็มบล็อก จะล้างด้วยไฮเตอร์อย่างเงี้ยครับ ก็เทน้ำยาชนิดนี้ผสมเข้าไปในไฮเตอร์ นะครับสัดส่วนนะครับสัดส่วน เท่าที่ผมลองนะครับ ไฮเตอร์ขวด69 บาทเราเนี่ยขวดลิตรเราเนี่ย เท่าที่ผมลองเนี่ยผมเอารอยกัดนี้เป็นหลัก ไฮเตอร์อยู่ที่ประมาณนี้ครับ เนี่ย ไฮเตอร์อยู่ที่กัดนี้นะครับ อยู่ที่กัดนี้น้ำยาผมก็จะเทเข้าไปเต็มเลยจากจุดนี้ขึ้นมา หลังจากนั้นผมก็จะ ใส่เนี่ยฮะกระปุกมาเนี่ยแล้วก็แปรงทาสี ทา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 ให้ทั่ว นะครับ แล้วผมก็แช่ไว้ประมาณ10 นาทีผมก็ยิงออก น้ำยาชนิดนี้ก็ไปมีผลกับสีให้สีละลายไปกับน้ำออกไปเลยจะไม่ออกเป็นก้อนเหมือนตอนเรายิงที่ไม่มี น้ำยาชนิดนี้ผสมนะครับ กาวอัดไฮเตอร์ก็กัดกาวอัดกาวอัดก็จะหลุดออกไปคราบสีคราบอะไรบนคราบสีหล่อ จะเหลือน้อยมากแล้วสีจะไม่มาพ่นเวลายิงปุ๊บจะไม่พ่นติดขอบติดอะไร ให้เรามานั่งเช็ด ทินเนอร์อีกรอบ นะครับ อันนี้ล้างได้ในระดับ 90% เลยครับอันนี้บล็อกเก่าประมาณปีกว่าแล้วผมมาลอง แต่ถ้าเป็นบล็อกใหม่นะครับหมายถึงว่าเวลาคุณสกรีนเสร็จ นะครับ เผื่อคุณอยากล้างเปลี่ยนสี คุณมาล้างปุ๊บนี่ละลายไปกับน้ำเลยเหมือนคุณได้บล็อกใหม่เลยกิ๊กๆเลย นะครับไม่เชื่อก็ลองดูนะครับ ลองดูนะครับ บางทีผมอาจจะรีวิวไม่ทั่วถึง ยกเว้นคุณลงมือทำเองนะครับ อันนี้ก็ได้สูตรมาโดยบังเอิญนะครับตอนไปซ่อมรถนะครับผมไปซ่อมรถ ก็ไปเห็นมานะครับไปเห็นมา แปรงปาดก็สะอาดนะครับเห็นไหมฮะ ก็เหมาะสำหรับเอาไปล้างแปรงปาดด้วยเวลาจะเปลี่ยนสีเปลี่ยนอะไรก็ ผ้าเช็ดใช้งานได้เลยนะครับ นี้ผมก็จะวางไว้ก่อนนะครับ ทีนี้ผมก็จะแนะนำน้ำยา ทีนี้เรามาแนะนำน้ำยากัน นะครับ น้ำยาตัวนี้มีขายตามตลาดทั่วไปเลย คุณไม่ต้องไปมองไกลถูกด้วย นะครับถูกด้วยนะครับอันนี้ผมจะไม่ระบุยี่ห้อนะครับเพราะมันมีหลายยี่ห้อมากนะครับ ผมก็ไปเจอในไทยวัสดุก็มี ในดูโฮมก็มี นะครับในโฮมโปรก็มี นะครับบิ๊กซีเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับว่ามีไม่มี นะครับแต่ที่มีชัวร์ๆเลยนะครับ Lazada หรือ Shopee มีแน่นอน ผม search หาแล้วนะครับมี ไม่แพงด้วยนะครับไม่แพงด้วยนะครับ น้ำยาชนิดนี้นะครับมันจะมีหลายสีมันมีสีแดงสีชมพูสีขาว แล้วแต่นะครับก็คุณสมบัติเดียวกัน จริงๆน้ำยาชนิดนี้คือเขาเรียกว่าน้ำยาเซียงกง เป็นสูตรเซียงกงนะครับเอาไว้สำหรับล้างคราบจระบีคราบน้ำมันเครื่อง บนรถยนต์ ผมไปเจอมาก็เลยเอามาใช้กับสีพลาสติซอลโอ้โหบังเอิญเหมือนโดนแจ็คพอตเฮ้ยมันใช่มันตอบโจทย์มันถูก ราคาไม่แพงนะครับ เนี่ยผมไปซื้อมานะครับเนี่ยผมไปซื้อมานะครับ อันนี้สีขาวนะครับ มันชื่อจำไว้นะครับ Car Engine Clean นะครับCar นี่เป็นยี่ห้อนะครับ Car เป็นยี่ห้อ จริงๆมันชื่อ จริงๆถ้าเป็นที่ผมใช้ก็คือ Engine Clean นะครับ หรือถ้าคุณอยากดูยี่ห้อเลยนะครับเนี่ย Car เห็นไหมครับ ผมซูมเข้าไปใกล้ๆนะครับ เห็นไหมครับชัดเจนไหม นะครับเนี่ยผมดูกล้องก่อนว่ามันเห็นพวกคุณเห็นชัดเจนไหมครับ เนี่ยดูนะครับยี่ห้อนี้นะครับเนี่ย มันคือน้ำยาอะไรทำความสะอาด ชิ้นส่วนต่างๆของเครื่องยนต์ทำความสะอาดภายนอกห้องเครื่องของรถยนต์นะครับ ชัดเจนขนาดนี้นะครับอย่าถามนะครับ อย่ามาถาม นะครับว่ายี่ห้อนู้นยี่ห้อนี้ใช้ได้ไหมคุณต้องซื้อมาลองนะครับอย่ามาถามย้อนถามนะครับ แต่ผมบอกชัดเจนขนาดนี้นะครับ ยี่ห้อไหนดีผมไม่รู้ คุณอาจไปใช้ยี่ห้ออื่นก็ได้ยี่ห้อที่ไม่ใช่เนี่ยผมก็ซื้อมา อันนี้ก็เป็น ยี่ห้ออะไรเนี่ย Engine Clean เหมือนกัน สูตรเซียงกงการันตีเขาบอกนะครับ ยี่ห้ออะไร CT นะครับ CT CT นะครับซื้อมาใช้นะครับ ผมก็มีผมซื้อมาลองหมด พวกคุณได้สูตรอย่างนี้ไปก็ต้องไปซื้อมาลองเองนะครับอย่ามาถามเยอะนะครับหมายถึงว่าอย่ามาถามอาจารย์สูตรนู้นนี้เป็นไงบ้าง ผมก็ไม่ได้ซื้อมาทุกตัวนะครับผมก็ไม่ได้ซื้อทุกตัว นะครับคุณต้องลงทุนนะครับคุณต้องลงทุนซื้อมาทดสอบเอง นะครับอันนี้ผมก็บอกหมดแล้วนะฮะเนี่ยสูตรพิเศษเลยนะครับไปซ่อมรถไปเจอมานะครับ โอเคครับอันนี้ก็ น้ำยา ล้างคราบสีพลาสติซอลนะครับ เอาไว้มีอะไรเด็ดๆนะครับ ผมอาจารย์พัฒน์นักรบสายป่าก็จะมารีวิวแล้วก็สาธิตให้ดูนะครับ มีความรู้อะไรใหม่ๆเก็บความรู้ใหม่เดี๋ยวถ้าผมได้มา อะไรก็เดี๋ยวผมแนะนำให้นะครับเดี๋ยวผมมาแนะนำนะครับ บางตัวพวกคุณอาจจะต้องทดลองซื้อนะครับทดลองซื้อมาลองใช้ดู หลายๆอย่างนะครับเพื่อปรับความสะดวกสบายในการทำงานของตัวเองด้วยนะครับ ผมเองก็ซื้อทุกอย่างนะฮะ ซื้อนู่นซื้อนี่โอ้หมดไปเยอะนะครับ โอเคครับเนี่ยนี้ก็แค่นี้นะครับสวัสดีครับ